สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูบอลเด็ด Channel ครับ วันนี้วันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 ฮะ ใครรอทีเด็ดของเราวันนี้อยู่จัดให้สาสมใจอย่างแน่นอนครับ จะพลาดได้ไงครับ จัดให้ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 คู่ตามหน้าปกคลิป และจะมีอีก 2 คู่ในคลิป short ของ YouTube ครับ ฝากด้วยนะครับ และก็ฝาก add ไลน์นะครับที่ @boo789 ฮะเรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ @boo789 ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับใดๆทั้งสิ้นเลยฮะ แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มคู่แรกของเรากันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกครับ กาลาตาซารายเจ้าบ้านเปิดสนามแลมพาร์คสเตเดียมรับการมาเยือนโบโดกิม เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ 5 ทุ่ม 45 นะครับ ราคาบอลเจ้าบ้านกาลาต่อ 1 ลูกครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 23,896 คน ให้เจ้าบ้านกาลา มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 54%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 28%นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโบโดกิม มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20%ครับ เราย้อนไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านกาลาตาซารายครับ นัดที่แล้วชนะอิสตันบูลบาซักเซฮี 2-1 นะฮะ เกมเยือนตุรกีซูเปอร์ลีกต่อ 0.75 ได้ครึ่ง เสมอเบซิกตัส 1-1 ฮะ เกมเหย้าตุรกีซูเปอร์ลีกต่อ 0.75 เสียนะครับ ชนะลิเวอร์พูล 1-0 ฮะ เกมเหย้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสลอง 1 ลูกกินเต็มฮะ ชนะอลันยาสปอร์ 1-0 ครับ เกมเยือนตุรกีซูเปอร์ลีกต่อ 1.25 เสียครึ่ง และชนะคอนยาสปอร์ 3-1 นะครับ เกมเหย้าตุรกีซูเปอร์ลีกต่อ 2 ลูกจบเจ้าครับ ด้านฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของโบโดกิมนะฮะ ชนะซัลซ์บวร์กมา 5-2 นะครับ เกมเยือนนอร์เวย์เอลิเซเลียนนะฮะต่อ 1.5 กินเต็มครับ ชนะฮาวเกซุน 2-0 ครับ เกมเหย้านอร์เวย์อิลิเซเลียนต่อ 3.75 เสียครับ เสมอสเปอร์ 2-2 นะครับ เกมเหย้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรองปอปอได้ครึ่ง ชนะออดบีเค 3-1 นะฮะ เกมเยือนนอร์เวย์ครับบอลถ้วยนะครับต่อ 2 ลูกจบเจ้า และเสมอโลเซนบอก 1-1 นะครับ เกมเยือนนอร์เวย์เอลิเซเลียนต่อ 0.5 เสียนะครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ฮะ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 นี้ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by พงโกล้มโต๊ะ VIP ฮะกาลาตาซารายผลงานในนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเชือดทีมแกร่งจากอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลไป 1-0 ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับพวกเขาได้อย่างมากครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนโบโดกิมลงแข่งไป 2 นัดเสมอทั้ง 2 นัด โดย rate ราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะกาลาได้เปรียบที่เล่นในบ้านบวกกับขุมกำลังพวกเขาก็แข็งแกร่ง และพวกเขาขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศเกมเหย้าที่กดดันคู่แข่งด้วยเสียงเชียร์ของแฟนบอลที่ดุดันมากๆ มั่นใจว่าโบโดกิมน่าจะเจอกับฝันร้ายอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นเกมนี้มองว่าอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ กาลาตาซารายเปิดบ้านเอาชนะโบโดกิมไป 4-2 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์สูงนะครับ สูงอยู่แล้วไอสัตว์คู่นี้เชื่อกูเหอะ คู่ที่ 2 สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดสนามเอสตาดิโอโคเซอันวาลาเดรับการมาเยือนมาร์กเซยครับ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2นะฮะ ราคาบอลสปอร์ติ้งลิสบอนต่อ 0.25 คาดการผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 17,564 คน ให้เจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 22%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 26%ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโอลิมปิกมาร์กเซยมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 52%ครับ เราย้อนไปดู 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันนะฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนฮะ เกมที่แล้วเสมอปากอส 2-2 นะครับ เกมเยือนโปรตุเกสครับบอลถ้วยนะฮะ ต่อ 2.25 เสียครับ เสมอสปอร์ติ้งบราก้า 1-1 นะครับ เกมเหย้าโปรตุเกสปีเมล่าลีกาต่อ 1.25 เสีย แพ้นาโปลี 1-2 ฮะ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสรอง 0.5 เสียครับ ชนะเอสโตริน 1-0 ฮะ เกมเยือนบอลลีกโปรตุเกสต่อ 1.5 เสียนะครับ และชนะโมไลเลนเซ่ 3-0 ครับ เกมเหย้าโปรตุเกสปีเมล่าลีกาต่อ 1.75 กินเต็มครับ ด้านฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของโอลิมปิกมาร์กเซยผู้มาเยือนครับ นัดที่แล้วชนะเลออาฟ 6-2 นะครับ เกมเหย้าลีกเอิงต่อ 1.5 กินเต็ม ชนะเมส 3-0 ฮะ เกมเยือนลีกเอิงต่อ 1 ลูกกินเต็ม ชนะอาแจก 4-0 ครับ เกมเหย้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ 1.25 กินเต็ม ชนะสตาร์บุก 2-1 ครับ เกมเยือนลีกเอิงต่อ 0.5 กินเต็มครับ และชนะปารีสแซงต์แชร์แมง 1-0 นะฮะ เกมเหย้าลีกเอิงบอลไม่เปิดราคาครับคู่นี้ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 4 นัดนะฮะ เสมอกันไป 1 นัด โอลิมปิกมาร์กเซยชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไป 3 นัดครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ฮะ หากเทียบชื่อชั้นของทั้งคู่ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงพอสมควรฮะ แต่จุดที่ทำให้เจ้าบ้านอาจจะต้องลุ้นเหนื่อยเนื่องจากฟอร์มช่วงหลังเริ่มมีสะดุดให้เห็น เพราะทางสปอร์ติ้งลิสบอนมีช่วงหลุดฟอร์มไร้ชัยให้เห็นค่อนข้างบ่อย กับเกมนี้แม้จะได้โอกาสเล่นในบ้านแต่พวกเขาไม่ได้ไร้เทียมทานอย่างที่คิดครับ และทางมาร์กเซยก็จะดูพกพาความมั่นใจมาเต็มสูบกับการชนะ 5 เกมรวดรวมทุกรายการ กับเกมยากๆครับมาร์กเซยทำได้ดี ตั้งแต่เกมที่ชนะเปแอสเชรวมไปถึงรายการนี้เพิ่งจะเอาชนะอาแจกมาด้วย มองราคาจัดว่าเป็นใจให้ลุ้นง่ายครับ ยังไงก็น่าเสี่ยงลงทุนกับมาร์กเซยครับสำหรับคู่นี้ ทีเด็ดบอลรองมาร์กเซยราคา 0.25 ครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะมาร์กเซยบุกมาเอาชนะอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไป 1-0 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 นะครับ กำแพงอยู่ที่ 3 ลูกวางสกอร์ต่ำฮะ คู่ที่ 3 วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 เชลซีเจ้าบ้านเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2นะฮะ ราคาบอลเชลซีต่อ 1.75 ครับ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 28,882 คนครับ ให้เชลซีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 71%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 17%นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 12%ครับ เราไปเช็คฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันนะฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเชลซีครับ นัดที่แล้วในลีกครับชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 นะฮะ ต่อ 0.75 กินเต็ม ชนะลิเวอร์พูลมา 2-1 นะครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกรองปอปอกินเต็มครับ ชนะเบนฟิก้า 1-0 ฮะ เกมเหย้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ 0.75 ได้ครึ่ง แพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 1-3 ฮะ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 เสียครับ ชนะลินคอล์นซิตี้ 2-1 ครับ ฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับต่อ 2 ลูกเสียนะครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ เกมที่แล้วแพ้เอเซอักมามา 0-2 นะครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ดัตต่อ 0.5 เสียครับ เสมอสปาร์ตารอตเตอร์ดัม 3-3 นะฮะ เกมเยือนพรีเมียร์ดัตต่อ 0.75 เสียครับ แพ้มาร์กเซย 4-0 นะฮะ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสรอง 1 ลูกเสียครับ ชนะ NAC เบรดา 2-1 ฮะ เกมเหย้าพรีเมียร์ดัตต่อ 1.75 เสียนะฮะ และเสมอ PSV ไฮโอเฟน 2-2 ฮะ เกมเยือนพรีเมียร์ดัตรอง 0.75 กินเต็มครับ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 3 นัดนะฮะ เชลซีชนะไป 1 เสมอกัน 1 และอาแจ็คชนะเชลซีได้ 1 ครับ ทัศนะก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ VIP เชลซีกลับมาอยู่ในฟอร์มอันแข็งแกร่งหลังจากเก็บชัยติดต่อกันมา 3 เกมทุกรายการ และเข้าวินในบ้าน 2 แมตช์รวด หนึ่งในนั้นปราบลิเวอร์พูล 2-1 ส่วนทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับที่พ่ายถึง 2 ใน 3 นัดที่ผ่านมา ซ้ำพ่ายคาลังต่ออักมา 0-2 ในแมตช์ที่แล้วทรงบอลดูแย่ทีเดียวครับ บวกกับตัวเจ็บเยอะ ขุมกำลังทดแทนมีน้อยครับ แบบนี้คงต้านความแข็งแกร่งของสิงห์บลูไม่ไหว และถ้าแนวรับรั่วต่อเนื่อง มุมเละเป็นขี้มีสูงมากฮะ ราคา 1.75 วางบอลต่อเชลซีไปเลยครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ เชลซีเปิดบ้านเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป 4 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 นะฮะ กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์สูงครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสคู่ที่ 4 ครับ เรอัลมาดริดเจ้าบ้านเปิดสนามซานดิเอโกเบอร์นาเบลรับการมาเยือนยูเวนตุส เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2นะฮะ ราคาบอลเจ้าบ้านเรอัลมาดริดต่อ 1.25 คาดการณ์ผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 79,846 คน ให้เจ้าบ้านเรอัลมาดริดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 70%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 15%ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างยูเวนตุสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 15%ครับ เราย้อนไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะฮะ เกมที่แล้วชนะเกตาเฟ่ 1-0 นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลลาลิก้าต่อ 1 ลูกจบเจ้า ชนะบียาเรอัล 3-1 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้าต่อ 1.25 กินเต็ม ชนะไคลัสอัลมาตี้ 5-0 ฮะ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ 2.5 กินเต็มครับ แพ้แอตมาดริด 2-5 นะครับ เกมเยือนฟุตบอลลาลิก้าต่อปอปอเสียครับ และชนะเลบันเต้ 4-1 ฮะ เกมเยือนฟุตบอลลาลิก้าครับต่อ 1.5 กินเต็ม ด้านฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของยูเวนตุสครับ เกมที่แล้วบุกไปแพ้โคโม 2-0 นะฮะ ฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อปอปอเสียครับ เสมอเอซีมิลาน 0-0 ครับ เกมเหย้ากันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอจบเจ้า เสมอบียาเรอัล 2-2 ครับ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส รองปอปอได้ครึ่ง เสมออัตแตลันตา 1-1 ฮะ เกมเหย้ากันโชเซเรียอาต่อ 0.5 เสียครับ และเสมอเวโรนา 1-1 เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 1 ลูกเสียครับ ฟอร์มมึงเนี่ยโคตรเหี้ยจริงนะยูเวนตุส สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ทั้งหมด 11 นัดครับ เรอัลมาดริดครับชนะยูเวนตุสไป 6 นัด เสมอกันในเวลา 2 นัด ส่วนยูเวนตุสเอาชนะเรอัลมาดริดได้ 3 นัดครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ เรอัลมาดริดภายใต้การนำทีมของชาบีอลองโซ มาตรฐานยังคงสูงจากการชนะมาอย่างต่อเนื่องครับ หากมองไปที่รายละเอียดมองว่าพวกเขาเริ่มออกลูกแผ่วให้เห็นเนื่องจากโปรแกรมแข่งขันจัดว่าถี่พอสมควร มองเกมนี้แม้จะได้โอกาสเล่นในบ้านแต่เป้าหมายของพวกเขาน่าจะโฟกัสไปที่การคว้าชัยให้ได้มากกว่าการโหมบุกหนัก แล้วเกิดช่องโหว่โซนแนวรับให้โดนโต้กลับขณะที่ยูเวนตุสครับกำลังอยู่ในช่วงเมาหมัด เนื่องจากไร้ชัยมาต่อเนื่อง แต่ด้วยเกมนี้พวกเขาอยู่ในสถานะที่เป็นรองน่าจะมองไปที่การแชร์แต้มให้ได้เป็นสำคัญ กับเกมที่จำเป็นต้องเน้นเกมรับมากเป็นพิเศษต่อให้มีโอกาสแพ้กลับไปแต่เชื่อว่าไม่น่าถึงขั้นแพ้ขาดแน่ครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสไป 2 ประตูต่อ 0 นะครับ อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3 ลูกวางสกอร์ต่ำครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านเปิดสนามอัลลิอันอารีนารับการมาเยือนคลับบรูซ เวลาลงทำการแข่งขันตี 2นะฮะ ราคาบอลบาเยิร์นมิวนิกต่อ 2 ลูกครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 24,491 คน ให้บาเยิร์นมิวนิกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 74% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 17% ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างคลับบรูซมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 9%ครับ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียนะฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์ 2-1 นะครับ เกมบุนเดสลีกาต่อ 1.5 เสียครับ ชนะแฟรงก์เฟิร์ต 3-0 ฮะ เกมเยือนบุนเดสลีกาต่อ 1.5 กินเต็ม ชนะปาฟอส 5-1 ฮะ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ 2.5 กินเต็ม ชนะแวร์เดอร์เบรเมน 4-0 ฮะ เกมเหย้าบุนเดสลีกาต่อ 2.75 กินเต็ม และชนะฮอฟเฟนไฮม์ 4-1 ฮะ เกมเยือนบุนเดสลีกาต่อ 1.5 กินเต็มครับ ตั้งแต่เปิดลีกมามึงยังไม่แพ้ใครเลยเนี่ยบาเยิร์นด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของผู้มาเยือนอย่างคลับบรูซครับ นัดที่แล้วชนะ OS ลูเวนมา 1-0 นะฮะ เกมเยือนเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น R ต่อ 0.75 ได้ครึ่ง ชนะยูนิโอนแซงชิลัว 1-0 ครับ เกมเหย้าเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น R ต่อปปกินเต็ม แพ้อัสลันต้า 1-0 ฮะ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสรอง 0.75 เสียครึ่ง ชนะสตองดาร์ดลีแอส 2-1 ฮะ เกมเยือนเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น R ต่อ 0.5 กินเต็ม และเสมอเวสโตโล 5-5 นะครับ เกมเหย้าเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น R ต่อ 0.25 เสียครึ่งครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 3 พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ VIP เจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาทำผลงานในรอบนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ลงแข่งไป 2 นัด ชนะรวดและยิงไปถึง 8 เม็ด ขณะที่ทีมเยือนคลับบรูซผลงานในรอบนี้ลงแข่งไป 2 นัดเก็บชัยได้ 1 เกม โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าบาเยิร์นนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ เกมรุกก็อันตรายและเฉียบคมสุดๆ โดยเฉพาะแฮร์รี่เคนครับที่ยิงไปแล้ว 4 เม็ดจาก 2 เกมแรกประมาทไม่ได้เลยฮะ แถมเกมวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านด้วยครับ มั่นใจว่าพวกเขาจะใส่เต็มร้อยไล่ต้อนเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นเกมวันนี้แนะนำอยู่ฝั่งต่อ มองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับ ที่เด็ดบอลต่อบาเยิร์นราคา 2 ลูกครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะคลับบรูซไป 4 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.75 วางสกอร์สูงครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 ครับ จัดฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ 7 คู่นะครับ คลิปหลัก 5 คู่นะครับ และคลิป short อีก 2 คู่ฮะ ผมพรีวิวลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับ กาลาตาซารายครับ พบกับโบโดกิม เกมนี้เจ้าบ้านกาลาต่อ 1 ลูกครับ ผมให้กาลาชนะโบโดกิมไป 4 ประตูต่อ 2 ครับกำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์สูง คู่ที่ 2 สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านรับการมาเยือนโอลิมปิกมาร์กเซย เกมนี้เจ้าบ้านลิสบอนต่อ 0.25 ผมให้มาร์กเซยบุกมาชนะลิสบอน 1-0 นะฮะ กำแพงอยู่ที่ 3 ลูกวางสกอร์ต่ำ คู่ที่ 3 ครับ เชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เกมนี้เจ้าบ้านเชลซีต่อ 1.75 ผมให้เชลซีชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป 4 ประตูต่อ 1 ฮะ กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์สูงครับ คงไม่มีใครโดนใบแดงนะไอ้สัตว์ คู่ที่ 4 ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเปิดสนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวรับการมาเยือนม้ารายยูเวนตุส เกมนี้เจ้าบ้านมาดริดต่อ 1.25 ครับ ผมให้มาดริดชนะยูเว่ไป 2-0 กำแพงอยู่ที่ 3 ลูกวางสกอร์ต่ำ และคู่ที่ 5 ครับ บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านเปิดสนามอาริอันอารีนารับการมาเยือนคลับบรูซเกมนี้เจ้าบ้านบาเยิร์นต่อ 2 ลูกครับ ผมให้บาเยิร์นถล่มคลับบรูซไป 4 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 3.75 วางสกอร์สูงครับ แนวทางทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธง ลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิด วิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยฮะ หากคุณชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางของเราฮะ ฝากแอดไลน์ที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนฮะ ที่ @boo789 แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมสำหรับวันนี้ครับเวลาของเราหมดแล้วนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน